อยู่กับน้องกันต่อไง ไอ้เหี้ย โหมืดจัดจัด มืดจัดจัด Let's go เร็วน้อง อ้าวไงเดี๋ยวผ้าอีกละ ทางไปบอสชัวร์ คือมอนพวกนั้นเป็นมอนกีกี้เหรออันนี้คือแบบบอสใหญ่ มาริโอเน็ต มันคือคนจริงๆเหรอวะเออ อะไรอะ ไปท่อ Yes จอนี่ โอ้ยไง นี่ไง ตีเอ้ามันตีไม่ได้อะ หรือว่าหรือต้องดึงก่อนวะ เออเออ ไม่ไงตีไง ตี ไม่ไงเอาเหรอนี่ไงฟาดไงเจอกูไม่ไง หน้าใครเนี่ย ศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าไม่มีหน้ายิ้มนะ หน้าแบบเออไม่เหมือนหน้าเหมือนไอตัวในภาคแรกเลยอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อะไรอะดูเหมือนจะตัวใหญ่มาก ดันตู้ด้วย ฮะ เหรอ What the fuck อุ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย คุณหมอ โอ้โหแล้วเดินบนเพดานแม่เจ้าเดี๋ยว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  เดี๋ยว เอานิ้วไป ทำอะไรวะนะ เออ ยัดหัว สรุปคือคนไข้แม่ง มันทำขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวมานะหมอ หาของไปก่อน ทางออกอยู่ทางขวา เอ้าเมื่อกี้เพิ่งใส่ไปแล้วดึงออกทำไม <chuckles> อะไรของหมอเนี่ย หมอจริงปะเนี่ย หมอเก๊ชัวร์เลย มาละ เฮ้ย ไง ชอบตามไงโอ้โหเข้าประตูอย่างนั้น ก็แบบ แม่งคลานแบบ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อะไรเนาะ โอ้มันคลานแบบคลานไวด้วยอ่ะ อะไรอะ อะไรครับ มันคลานไวอะ ทำไมคนเขาคลานไวกันอย่างงี้เนี่ย อ๋อ ต้องเอาอะไรมาโยนใส่ใช่ไหม โอเค ของโยนน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ นู่นๆใช่ไหม นั่นน่ะไกลๆนู่นๆ มีการแบบดูแลคนไข้อย่างทั่วถึงไง นี่คือตุ๊กตาทั้งนั้น โรลเพลย์เป็นหมอนี่หว่า เอ๊ะ อยู่ใต้เตียงแล้วใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย หมอ เฮ้ย มีการยกเตียงมาดู ดูใต้เตียง ของจริง ก็หยิบไป แป๊บ หมอเขาจะรู้ตัวเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปแล้วเด้อ น้องอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ น้องอยู่นี่ ก็ไปโยน โยนแล้วมีเสียงดังแน่เลย เตรียมวิ่งปะเนี่ย เตรียมวิ่งปะ ลัน เอ้า ทำไมน้องแอบวะ เออ อื้อหือ คือ มันไม่พังลงมาได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยฝ้าข้างบนน่ะ น่าจะแข็งแรงจัดๆเลย โอ้แล้วเขามีแบบมีทางให้เขาไปอยู่แล้วด้วย โอ้โห My God โอเค เอานี้ เอาน้องมาตอนไหนเนี่ย หมอเขาไม่ตามมาวันนี้ใช่ไหม มันแบบมันเล็กมากเลย หมอดูตัวอ้วนมาก ใช่ไหม ใช่แหละ อุ๊ย โอ้โห อ่า น่าจะลงตรงนี้ ชัดเจนมาก ก็ลงเลยแล้วกัน อุ๊ย โอเค ว่าเขาจะวิ่งมา โอเค ต้องใช้กุญแจนะ เดี๋ยวไปหากุญแจกันก่อน นี่คืออะไร อ๋อ ดึงออกมาได้ เฮ้ย อ้าว ที่นี่เหรอ แล้วทำไมอะ ทำอะไรอะ อ๋อ คือให้กลับเข้าไป ว้าว ได้ transition โอเคเอาละกุญแจอยู่ไหนขวาน่าจะเป็นบันไดนะคือเป็นแสงๆเห็นปะสามเหลี่ยมเอ้ยเป็นแบบเป็นแนวเฉียงๆอาจจะน่าจะขึ้นทางนั้นอ๋อนี่ไงกุญแจอ๋อก็คือต้องปีนโอเคโอเคนี่ดึงได้หรือเปล่าไม่ดึงได้นี่ไงก็ดึงข้างบนได้ปะปึ๊บเออโอ้โหกระโดดไงเรียบร้อยครับกุญแจดอกนี้เป็นของผม Let's go เราไปหาน้องกันน้องยังอยู่ใช่ไหมแล้วน้องเขาจะรู้ได้ไงว่าแบบอ้าวอือฮึยังก็รู้ได้โดยสัญชาตญาณนะเก่งมากน้อง Let's go ไปไหนครับ Two better than one นะ but five is better เอโคสอนผมมาไปแล้วก็ไปอุ๊ยแข็งแรงจัด Let's go อันนี้อ๋อบันไดนึกว่าจะร่วงไปแล้วอาเราจะเล่นกันสักกี่ part กันนะเกมนี้คือคนอื่นเขาเล่นกันแบบไม่กี่ part เราจะแบบรอดไปสิบ part เลยไหมไม่ไงต้องหาฟิลมาใส่ฟิลดูทรงแล้วน่าจะอยู่ในจุดที่ไม่ควรจะอยู่จุดๆสุดๆจุดๆ what the fuck ฟิลน่าจะอยู่ในจุดที่นั่นไงอยู่ขวาบนนะฮะ <chuckles> ที่อยู่อะไรตรงนั้นวะคือแบบฟิลนะเว้ยทำไมผมไปใส่ในในนั้นนะอ๋อทำอะไรเนี่ยโอ้โฮนั่นคืออะไรวิธีการรักษาคนไข้แบบใหม่ What the fuck What the fuck dog ล้างมือด้วยเฮ้ยทำความสะอาดอ๋อน้องส่งโอเคเอ ไป เอาแล้วน้องไม่ตามมาเหรอ หึใครวะ ไม่มีแบบสัญญาณชีพจรด้วย ปี๊บ อันนั้นคือ ไฟของ คนนี้เหรอ มันนี่มันคนจริงๆนี่มันไม่ใช่หุ่นนี่ เขารักษาของคนนี้อยู่เหรอ เหมือนเป็นแบบเป็นห้องเดี่ยวด้วยอะ แล้วเราขึ้นมาวันนี้เพื่อ โอ้โฮคือคือต้องปิดเครื่องเขาเหรอแล้วปิดทำไมอะ ถามจริง เออเออแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเขาตายเลยเหรอ เฮ้ยๆๆ เฮ้ยโอเคเขากลับมาแล้ว มันแบบเหมือนแบบสภาวะฉุกเฉิน หมอ นี่เขาจะตายเปล่าวะ หรือว่า หรือว่าอะไรวะ หรือว่าเราแค่ เราแค่ล่อหมอมาตรงนี้ ไปได้เลยหรือเปล่า ไม่ว่าอะไรผมผมผมไปนะหมอ อ๋อรอ Let's go ไปเอาฟิวส์กันน้อง ย่องไว้ย่องไว้ ต้องหยิบตอนที่เขาไม่ได้ตั้งตัว น้องนำอีกแล้ว จำไว้นะครับน้องย่องเราต้องย่อง ไอ้น้องไม่ย่องแล้ว มาเดี๋ยวช่วย เอาฟิวส์มาเร็ว ทั้งถุง โยนลงไป นี่ไง แม่นจัดๆ Let's go รีบเอาฟิวส์ไปใส่แล้วหนีออกจากที่นี่กันเถอะ ก็คือเอาฟิวส์ไปใส่นี่ เสียงดังเปล่าเนี่ย ว่ามันตั้งไกลเนาะหมอไม่น่ามาทัน โอ้ fuck เร็ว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  หือ อะไร โคตรเซียนเอ้ยทำไมกูย่อเนี่ยไปไปไปโอ้โหโดด น้องอะไรให้หน่อยโอ้โหโหน้องโหไวมาก นี่กดโกดเหรอ เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย โดด ไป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  โอ้ย fuck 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 โอ้ย เอา สไลด์อะติดอะไรอะ ติดติดเลยติดติดติด เงี้สไลด์อะติดอีกแล้ว ติดอะไรอะ ไปเร็วไปเร็วน้อง สไลด์ ติดอีกแล้ว ติดอะไรวะ ไป โอ้โหน้องแบบวิ่งไวเกิน เฮ้ยทันปะวะทันปะเนี่ย เฮ้ยได้อยู่เอ้า เอ้า ไม่นะ เฮ้ยยังได้อยู่ อะไรครับเนี่ยอุ้ย เป็นไงโดด ไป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  ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหุยหู Holy fuck Holy fuck ไปไปเร็ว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 กว่านี้เร็วกว่านี้เร็วอีกเร็วอีกมันเร็วได้แค่นี้หรอโอ้ fuck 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 เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอันเนี้ยเดี๋ยว ไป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  ฮะฮะฮะหมออะไรวะหมอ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  หมอว้าบเหรอ ยังไงน้องน้องแอบทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องไปทางไหนคุณต้องไปทางไหนคุณต้องไปทางไหนแอบด้วยเหรอหรือไงอะไรอะไรน้องเดี๋ยวบอกกูก่อนคือ คือยังไง น้องคืออะไรเราต้องกระโดดเข้าไปใช่ไหม ไปเดี๋ยวเด้อ เฮ้ยโดนน้องเบส น้องมันเบส เดี๋ยว โอ้ my god อ๋อ น้องช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ยโอ้โหเกือบไม่ทัน เผามันเผาแม่ง เผามัน โอ้โหเผาทั้งเป็น เดี๋ยวน้อง เนาะ เนาะ น้อง ชิชิลไปไหม ไม่ ไม่ใช่ที่ผิงไฟนะไอ้สัส ชิลเกิน ไม่เตาผิงนะน้อง เออถ้าเราเข้าไปล่ะร้อนปะ <laughs> คำว่าอะไรโง่ๆวะเนี่ย พูดหน่อยครับ let's go โอ้แล้วก็ ฆ่าบอสตัวนี้ด้วยการเผาสดเลยนะ เอ้ามันจูงมือได้นี่ เพิ่งรู้ เฮ้ยโอ้โหจูงมือน้องได้ เอาปะโถผมก็เพิ่งรู้